มัสยิดบ้านอู่มีโบราณวัตถุเก่าแก่ที่เป็นของสำคัญ คือกลองหนังสัตว์โบราณ สำหรับใช้ตีบอกเวลาละหมาด และแจ้งข่าวผู้เสียชีวิตในชุมชน เป็นเอกลักษณ์ของชาวมุสลิมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่หาชมได้ยากแล้ว ตัวกลองขุดจากไม้ซุง ด้านข้างมีป้ายเขียนว่ายะมะดุซานี หนึ่งสามสองห้า หมายถึงชื่อเดือนที่หก ตามปฏิทินอิสลาม ปีฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า หรือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด จึงประเมินได้ว่ากลองใบนี้มีอายุเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแล้ว ปัจจุบันกลองโบราณได้รับการซ่อมแซมแล้ว และใช้ตีเพียงปีละครั้ง เพื่อให้สัญญาณการเริ่มต้นของเดือนรอมฎอนเท่านั้น มัสยิดบ้านอู่ยังมีจานชามและตะเกียงเจ้าพายุ ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เป็นสิ่งล้ำค่าที่เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย